เนาะดิสนีย์แลนด์ก็คือความฝันให้ลูกนะครับพาไปนอนที่โรงแรมในดิสนีย์ อ่ะ ผมขอดูมือหน่อยตอนผมเริ่มต้นเนี่ยเวลายังพอมีนะครับตอนผมเริ่มต้นเนี่ยลูกสาวผมคนโตเนี่ยอายุประมาณห้าขวบขอให้กำลังใจคนที่มีลูกและสู้เพื่อลูกหน่อยใครตอนนี้ที่มีลูกอายุประมาณห้าหกขวบนะครับขอดูมือคนที่มีลูกประมาณห้าหกขวบหน่อย กำลังน่ารักเลยไหมกำลังน่ารักเลยเนาะคุณรู้ป่ะตอนผมเริ่มต้นเนี่ยในทุกทุกชีวิตนะครับมันจะมีผู้หวังดีอยู่แล้วเคยเคยยินป้าข้างบ้านไหม ไม่ได้ตอนเรียนอย่างเดียวนะป้าข้างบ้านจะมาทุกทุกยุคทุกสมัยตอนผมเริ่มต้นทำแอมเวย์เนี่ยป้าข้างบ้านก็มาแล้วเราแอมเวย์ตอนเย็นๆใช่ไหมแล้วเราก็ต้องฝากลูกเราอ่ะนอนกับปู่กับย่าถูกป่ะเพราะเราออกไปทำเคสเนี่ยเด็กมันก็นอนเร็วถูกป่ะป้าข้างบ้านก็มาเป็นญาติกัน เขาบอกปุยแอนออกไปทำแอมเวย์อีกแล้วเหรอมึงไปประชุมดึกๆดื่นๆเนี่ยกูเตือนไว้ก่อนนะมึงเอาลูกเนี่ยมาฝากพ่อแม่นอนอ่ะเด็กมันขาดความอบอุ่นเด็กพวกนี้มันต้องนอนกับพ่อแม่มึงเอาลูกมึงไปฝากปู่กับย่าเลี้ยงอ่ะโตขึ้นมาลูกมึงจะกลายเป็นเด็กมีปัญหา แล้วพอพูดแบบนี้ตอนนั้นเราเริ่มต้นทำแอมเวย์ใหม่ๆแอนก็กลัวไง แล้วเราก็ไม่แย่ตอนเราเลือกแอมเวย์เราไม่ได้แย่นะครับและแอนก็บอกว่าเฮ้ยกุยหรือเราจะหยุดแอมเวย์ไว้ก่อนดีตอนไฮโตค่อยกลับมาทำก็ได้นะกุยเราก็ทำขนมไปก่อนแล้วก็ดูแลลูกผมจับมือแอนเนี่ยเขาบอกไม่ได้แอน ตอนนี้เธอเชื่อเราลูกเราแค่ห้าขวบปู่กับย่าพานอนมันก็เหมือนพ่อแม่พานอนพ่อแม่พาลูกนอนด้วยความรักปู่กับย่าก็รักหลานเขาก็พาหลานนอนมันจะขาดความอบอุ่นได้ยังไงตอนนี้แอนเด็กมันห้าขวบเธอไม่ต้องไปกอดมันหรอก ให้ปู่กับย่ากอดมันแทนเราแต่ถ้ามันสิบสามสิบสี่เธอไม่มีเวลาดูแลมันนะแอนมันจะไปหาผู้ชายคนอื่นก่อน เด็กมันห้าขวบอะแอนมันซื้อยาเสพติดไม่เป็นนะแต่ถ้ามันสิบสามสิบสี่แล้วเธอไม่มีเวลาดูแลมันนะแอนมันเล่นยาได้เราต้องแลกตอนนี้แหละนี่ครับชีวิตถ้าเมื่อกลางวันคุณกินผัดซีอิ๊วหมู มันต้องมีหมูตายตัวหนึ่งครับเพื่อให้คุณกิน นี่คือชีวิตครับยังไงก็ต้องแลกแล้วมีอยู่ทริปหนึ่งเมื่อกี้คุยพี่ฝนทริปเรือแอมเวย์ก็มีหลายทริปเนาะไปเมดิเตอร์เรเนียนไป阿拉斯ก้าไปสแกนดิเนเวียน มีทริปหนึ่งผมพาลูกสองคนเนี่ยตอนนั้นคนเล็กยังไม่เกิดนะครับก็พาไปเที่ยวสแกนดิเนเวียน cruise แล้วพอมันทริปเรือเนี่ยมันก็มีเวลาอยู่บนเรือใช่ไหมเราก็ยืนมองทะเล ในสแกนดิเนเวียนะครับเรือมันก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วไฮเนี่ยลูกคนโตก็มาด้วยตอนนั้นน่าจะประมาณสิบเก้ายี่สิบประมาณนี้แหละก็ยืนคุยกันแล้วผมก็นึกได้เฮ้ย ป้าข้างบ้านบอกว่าโตขึ้นมามันจะมีปัญหา เฮ้ยลองถามมันดิไฮ ว่าไงป้าไฮไฮตอนที่ป้าทำแอมเวย์ตอนเนี้ยป้าเป็นเพชรเนาะป้าก็พาไฮไปเที่ยวได้สนุกไหมสนุกดิป้าชอบเออไฮไฮจำได้ปะตอนเด็กๆอ่ะตอนที่ป้าเริ่มต้นทำแอมเวย์ใหม่ๆไฮห้าขวบป้ากับแม่ไม่ได้เป็นคนพาไฮนอนนะปู่กับย่าพาไฮนอนไฮจำได้ป่ะไฮฮะจำได้ป้าปู่กับย่าพานอนไฮจำได้จำได้เนาะแล้วไฮจำป้าข้างบ้านได้ไหมที่เขาบอกว่าถ้าพ่อแม่ไม่พานอนโตขึ้นมาลูกจะมีปัญหาจำได้ไหมไฮ อ๋อจำได้ป้าจำได้จำได้มีป้าคนนึงใช่ใช่ป้าเคยเล่าให้ฟังจำได้เนาะงั้นป้าถามไปนะไฮ มึงมีปัญหาอะไรเปล่าวะ ไฮอ๋อไม่ปะ ไฮโอเค ไฮโอเค ผมให้กำลังใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ตอนนี้เลยนะครับ ลูกผมไม่มีปัญหาแต่ถ้าวันนั้นผมกับแอนไม่ทำแอมเวย์ครับวันนี้มันมีปัญหาแน่ ตอนนี้ลูกคนโตผมกำลังจะเปิดร้านกาแฟที่เมลเบิร์น จริง ประสิทธิภาพในการเลือกมันถึงสำคัญไงผมถึงบอกตั้งแต่ประโยคแรกแล้วเราโตพอเราต้องมีประสิทธิภาพในการเลือกอย่าฟังคนอื่นครับ ถ้ามันดีลองไปก่อนได้หรือเปล่าคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูบอล นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยูเครนปัจจุบันสนามนี้ไม่มีแล้วครับโดนรัสเซียถล่มราบไปแล้ว ลิเวอร์พูลก็สุดยอดเข้าชิงมีตั้งหลายประเทศในยุโรปเข้าชิงปีที่เป็นยูเครนเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็สุดยอด ผมไปคนเดียวค่าตั๋วเนี่ยเป็นแสน ลิเวอร์พูลมันก็แพ้ ผมออกมานะ ถ้าสูบบุหรี่เป็นผมจะสูบบุหรี่ให้หมดซองจริงๆนะเครียดเลยอะวันนั้นนะครับอ่ะแต่ก็ดีอย่างน้อยก็ได้ดูนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็อันนี้คือก่อนนั่งก่อนโควิดเนาะอันนี้คือหลังโควิดพอมาเป็น founder อี ซี นะครับเรารู้แล้วว่าลูกเราทั้งหมดจะต้องมาอยู่ต่างประเทศแล้วก็แอนอยู่ต่างประเทศเราก็เลยจัดทริปกันนะครับโดยการไปเที่ยวยุโรปทั้งหมด ยี่สิบสี่วัน ยี่สิบห้าวันนะครับไปอยู่ฝรั่งเศสเจ็ดวันไปอยู่ที่เอ่ออิตาลีเจ็ดวันแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เจ็ดวันตอนนั้นของรัฐบาลก็มีโครงการคนละครึ่งเนาะอันเนี้ย ปุ๋ยล้วนๆไม่คนละครึ่งว่าไปยุโรปหนึ่งคนใช้เงินเท่าไหร่อ่ะอ่ะหนึ่งคนอ่ะหนึ่งคนอ่ะ ยี่สิบวันอ่ะสามแสนพอหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แล้วแต่ประมาณแต่เนี้ยห้าคนอ่ะ คุณว่าธุรกิจแอมเวย์ดีไหมล่ะไม่ได้เงินจากบ้านขนมไทยนะครับนี่คือเงินจากธุรกิจแอมเวย์ผมขอพูดประโยคนี้อีกครั้งนะครับ นี่คือครอบครัวคุณนะครับเพียงแต่ผมยืมวิวมาใช้ก่อนแค่นั้นนะครับครอบครัวคุณก็ใช้ชีวิตแบบนี้ได้เช่นเดียวกันก็อยู่ยุโรปทั้งหมดเจ็ดวันพาไปเที่ยวดิสนีย์ยูโรนะครับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ไปดูโมนาลิซานั่งรถไฟอยู่ยุโรปอยู่ปารีสเจ็ดวันนั่งรถไฟไปอิตาลีนะครับซิงเควเทเล่ครับจุดกำเนิดแอนิเมชันลูก้าบ้านเราชอบดิสนีย์ครับก็เลยไปดูพวกจุดกำเนิดแอนิเมชันนะครับแล้วก็เวนิสครับ มิลานครับเบลาจิโอ แล้วก็นั่งรถไฟไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเจ็ดวันคุณดูนี้นะ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทริปที่ผ่านมาถ้าเราไม่ cancel เนื่องจากแอนอยู่นิวซีแลนด์ตอนนี้เนาะถ้าไม่ cancel เนี่ยมันจะมีภาพที่หกนะครับ ถ้าเราจ่ายเงินเที่ยวเองอ่ะเราคงไม่ไปเที่ยวที่มันซ้ำๆไหมถูกป่ะปารีสหอไอเฟลสวิตเซอร์แลนด์สะพานไม้เทพีเสรีภาพ มันดาเลย์ไปไหม อ่ะไม่ต้องไปไม่ต้องไป อันเนี้ยหกครั้งเพราะเราเที่ยวกับแอมเวย์ไงมันไปฟรีไงนะครับแล้วลองมีลูกที่หกมีลูกที่เจ็ดแน่ๆแอนชอบสวิตมากผมบอกนะตอนผมทำแอมเวย์เราไม่ได้พร้อมแบบนี้นะผมบอกแอนภาพแรกนะภาพมุมสูงทางขวามือตรงนู้นนะคุณเห็นเสื้อที่แอนใส่ปะ มันเลยตัวเห็นปะ เพราะเรายืมเสื้อคนอื่นไปครับเราไม่คิดว่าเราจะได้ไปเที่ยวประเทศหนาวอีกอะเราจะซื้อเสื้อผ้าที่มันสำหรับประเทศหนาวไปทำไมเราก็แล้วเราไม่มีตังค์มากพอครับเรายืมเสื้อคนข้างบ้านไปครับผมบอกกับแอนลูกชายพวกนี้ลูกชายผมยังพูดเลย ป้าชอบพูดประโยคนี้แม่ ผมบอกแอนว่าภาพนี้เธอเหมือนแม่ค้าขายไก่ย่างมาก ถ้ามีควันขาวๆเนี่ยเรานึกว่าเธอขายไก่ย่างอยู่ที่สะพานไม้ลูเซิร์นโคตรเหมือนเลยคุณดูความเยินของแอนดิแต่ดูดิดีขึ้นเรื่อยๆป่ะดีขึ้นเรื่อยๆป่ะธุรกิจนี้มันไม่ได้แค่รายได้นะครับมันพัฒนาบุคลิกภาพด้วยอ่ะฟังดีๆนะครับสำคัญจริงๆนะครับมันเติบโตทั้งภายในและภายนอกจริงๆนะครับก็ไปเที่ยวสวิตเจ็ดวันเนาะแล้วก็บินกลับมานะครับอันนี้ก็เราเทอร์บัวเน่นนะครับไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แมทเทอร์ฮอร์นนะครับแล้วพอกลับมาปีหลังโควิดนะเมษาไปสวิตเซอร์แลนด์ไปยุโรปนะครับมิถุนาไปกับบริษัทแอมเวย์นะครับทริป Diamond ที่ Lake Louise แล้วก็ไป Lake Louise กันมานะครับกาเซียแล้วเดือนกรกฎาคมครับไป阿拉斯ก้าก็จ่ายเงินให้สามคนเนี้ยไปอีกคุณคิดดูดิคิดยุโรปก็รอบนึงนะนี่คือ阿拉斯ก้านะซีแอตเทิลก็ล่องเรือแบบนี้อีก จริงๆนั่นคือความที่วันวันนี้คุยกับพี่ฝนเลยอ่ะ ผมบอกงี้นะครับเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวอย่าถามหา balance ของชีวิตนะครับบางครั้งผมออกไปทำเคสตอนเย็นเนี่ยผมเห็นบางครอบครัวเนี่ยเขากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเราก็ทำธุรกิจแอมเวย์ผมก็อยากมีวันแบบนั้นเหมือนกันแต่เราเลือกก่อนที่เราจะสร้างให้มันเสร็จอะทุกวันเนี้ยเราอยู่ครอบครัวได้ทุกวันอะแล้วทุกคนก็ happy มากเราทำหน้าที่ของตัวเองกันได้ดีมากๆนะครับนี่ก็阿拉斯ก้านะครับแล้วพอกลับมาเราก็แยกย้ายกันเนาะ ผมก็ไปเที่ยวที่ อี ดี ซี ตอนเดือนตุลานะครับก็ไปที่อัมสเตอร์ดัมก่อนผมไปอยู่อัมสเตอร์ดัมมาเจ็ดวันนี่เมืองกรีทอนที่แอมเวย์จะพาไปเที่ยวครับเป็นเมืองที่ขับเรืออย่างเงี้ยทั้งเมืองเลยสวยมากน่ารักเหมือนเมืองตุ๊กตาเลยก็ไปขับเรือกับแอนแอนถ่ายภาพนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ตกเรือ อ๋อไม่ใช่อีกคนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปบ้านแอนแฟรงค์ครับเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือครับเราอ่านหนังสือแอนแฟรงค์มาตลอดนะครับแล้วเราก็อยากไปบ้านแอนแฟรงค์สักครั้งหนึ่งก็พาแอนไปเดินบ้านแอนแฟรงค์เป็น museum เนาะเด็กคนหนึ่งที่หลบการไล่ล่าจากทหารนาซีอะครับเราได้ดูมุมที่แอนแฟรงค์แอบอยู่ตรงเนี้ยเป็นซอกเล็กๆอะแล้วเราก็จินตนาการแบบเด็กคนนึงมันต้องอยู่ในเนี้ยสุดท้ายก็โดนจับเนาะแอนเดินร้องไห้อะเดินดูไปแบบร้องไห้น้ำตาไหลผมเห็นเมียผมร้องไห้ทนไม่ไหวจริงๆนะ ก็เลยพาไปซานโตรินีซะหน่อยนะครับพอจบจากอัมสเตอร์ดัมเราก็ไปที่ซานโตรินีกันนะครับไปจอยกับกลุ่มแอมเวย์ที่นั่นนะครับแล้วก็อยู่ซานโตรินีเนี่ยประมาณเจ็ดวันแล้วก็เดือนธันวาตุลาไปซานโตรินีเดือนธันวาไปฮาวายนี่คือทริปสุดท้ายที่เรากับแอมเวย์กับผมกับแอนเที่ยวกับแอมเวย์หลังจากนี้เราก็ cancel ทริปละเพราะว่าแอนอยู่นิวซีแลนด์กลับมาไม่ได้ต้องอยู่กับลูกนะมันเป็นกฎหมายว่าเด็กต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยอันนี้ก็คือฮาวายแต่แน่นอนครับเราก็ไปเที่ยวกับครอบครัวเราเนาะอันนี้ก็บินไปหาลูกสาวที่เมลเบิร์นนะครับทั้งตอนนี้ทั้งหมดสี่คนนี้อยู่ต่างประเทศหมดเลยผมก็อยู่เมืองไทยคนเดียว สามเดือนสองเดือนก็บินไปหาทีนึงแล้วก็อยู่ด้วยกันยี่สิบกว่าวันนะครับอันนี้ก็ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับว่างๆผมก็บินไปวิ่งมาราธอนที่ซิดนีย์ คุณฟังไม่ผิดนะผมไม่ได้มาโอ้อวดนะเราเคยได้ยินไอ้พวกนี้ป่ะตอนเช้าไปกินติ่มซำที่ฮ่องกงแล้วก็บินกลับมากินข้าวซอยที่เชียงใหม่ แล้วก็ฟังดูมันเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะตอนนั้นเนี่ยมีคนบอกผมว่าซิดนีย์มาราธอนเนี่ยมันดีมากเลยพี่ต้องไปวิ่งให้ได้นะอากาศเย็นสบายแล้วตอนนี้ซิดนีย์ติดหนึ่งใน major เป็น major ที่หกของการวิ่งมาราธอนบนโลกใบนี้ไปละ ผมก็บินไปวิ่งที่ซิดนีย์บินในวันนี้นอนซิดนีย์หนึ่งคืนพอวิ่งเสร็จนอนหนึ่งคืนแล้วก็บินกลับ ไม่ได้เที่ยวเลยผมบินไปเพื่อวิ่งมาราธอนที่ซิดนีย์แล้วก็จบ full มาราธอนผมจบมาทั้งหมดห้ามาราธอนละนะครับการวิ่งมาราธอนแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวเนาะอันนี้ก็ขับรถขึ้นไปทางเหนือของนิวซีแลนด์นะครับอันนี้ก็ภูโคกาฟอลนะครับก็ไปเล่นเรือกันก็เที่ยวอย่างเงี้ยกับครอบครัวนะครับแล้วก็พอปีที่แล้วลิเวอร์พูลมีลุ้นที่พี่กุ้ง เหมือนปีนี้เลยแต่ปีนี้ไม่น่าพลาดผมก็กะว่าลิเวอร์พูลมันน่าจะได้แชมป์แล้วก็ผมก็เลยบินไปลอนดอนแอนไม่ชอบดูบอลอยู่แล้วแล้วผมก็ชอบดูบอลผมก็เลยบินไปลอนดอนชวนไปดาวราบินสองคนนะครับเราก็ไปลอนดอนกันนะครับไปดูลิเวอร์พูลนะครับ ก็ไปลาเจอร์เก้นคล็อปนี่ก็สนามลิเวอร์พูลนะครับที่แอนฟิลด์ก็ไปดูลิเวอร์พูลเตะกับแมนยูนะอันนี้สนามแมนยูใส่เสื้อไม่ได้โดนกระทืบนะครับแต่ก็ใส่ไปข้างในแทนทั้งหมดเนี้ยได้จากการทำธุรกิจเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนชอบดูบอลไม่คุณเชียร์ทีมอะไรก็แล้วแต่นะ เคยคิดในชีวิตสักครั้งไหมว่าเราควรจะไปสนามที่เนี่ยให้ได้สักครั้งหนึ่ง คุณกล้าฝันหน่อย งานอื่นน่ะเครื่องมืออื่นข้างนอกอาจจะให้แบบนั้นไม่ได้แต่คุณเชื่อผมธุรกิจเนี้ยให้แบบนั้นคุณได้จริงๆนะครับแล้วก็เมื่ออันนี้คือ ภาพเมื่อกี้คือวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะที่ผมบินไปดูบอลที่อังกฤษอ่ะสามสิบมีนาวันพุธวันนี้ไม่ใช่ยี่สิบเก้าสามสิบมีนาปีที่แล้วอ่ะผมบินไปดูบอลที่อังกฤษแล้วกลับมาวันที่สิบสามแล้ววันที่สิบสี่ผมก็บินไปหาแอนที่นิวซีแลนด์ นะครับนี่คือเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับก็ขับรถไปเหนือสุดลูกชายทำแบบนี่คือเหนือสุดถ้าเหนือสุดของประเทศไทยคือแม่สายใช่ไหมครับนี่คือเหนือสุดของนิวซีแลนด์นะก็คือไอ้ประภาคารอันเนี้ยชื่อเคสรายงานนะครับลูกชายเป็นคนวางแบบแล้วก็พาไปนะครับแล้วก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ไปวิ่งมาราธอนที่นิวซีแลนด์เนาะก็ไปวิ่งกับลูกด้วยก็ไปวิ่งด้วยกันนะพวกเราชอบออกกำลังกายนะครับก็จบ full มาราธอน ทั้งหมดที่ผมกำลังเล่าให้คุณฟังเนี่ยผมได้เริ่มต้นจากการที่มีแต้มต่อในชีวิตผมบอกกับพี่โป้งผมบอกกับพี่ฝนว่า ลูกผมไม่เคยเรียนโรงเรียนอินเตอร์คุณเห็นชุดที่เขาใส่ปะมันคือโรงเรียนเอกชนแถวบ้าน กระโปรงสีน้ำเงินธรรมดาไม่ได้เรียนอินเตอร์ไม่ได้สอนภาษาครับ แต่แค่ คนในครอบครัวเขาเลือกเครื่องมือที่มันถูกต้องแค่นั้นเอง ภาพที่เขาเป็นสีขาวดำนั่นคือเขาตอนเด็กๆภาพ ที่เขาถือมือถือแล้วดูรูปกันนั่นคือภาพเมื่อปีที่แล้วที่นิวซีแลนด์ คือผมให้บอกคุณว่าการเลือกเครื่องมือถูกมันสำคัญกับชีวิตมากๆผมขอจบที่เรื่องนี้เลยนะครับ ผมฟังจากน้องคนหนึ่งในกลุ่มเล่าเรื่องนี้ให้ฟังชื่อเต็งเขาพูดถึงเรื่องกฎบ่ายสองของการปีนเอเวอเรสต์ เขาบอกว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ย มีคนเนี่ยเสียชีวิตที่เอเวอเรสต์เนี่ยประมาณแปดคน ก่อนหน้านี้นะปีนั้นนะก่อนที่กฎเนี่ยมันจะถูกสถาปนาขึ้นมีคนเสียชีวิตประมาณแปดคนกฎบ่ายสองของการปีนเอเวอเรสต์คืออะไรครับ เขาบอกว่าถ้าคุณไปปีนเอเวอเรสต์เนี่ยเป้าหมายของคนที่ปีนเอเวอเรสต์เนี่ยก็คืออยากไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ถูกป่ะว่าเราถึงแล้วถูกป่ะ กฎเนี้ยถูกตั้งขึ้นมาเพราะคนทุกคนอยากปีนไปถึงยอดเขาแต่ปัญหาคือตอนลงเนี่ย ความแรงของลมธรรมชาติที่มันเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศเนี่ยมันยากพอๆกับการเดินขึ้น และมีคนเสียชีวิตจากการลงยอดเขาเอเวอเรสต์ในจำนวนที่ไม่น้อยเลยทีเดียวเขาได้ตั้งกฎนี้ขึ้นมาว่าถ้าคุณกำลังจะปีนถึงเอเวอเรสต์แล้วยังแล้วตอนนั้นอ่ะมันกำลังจะบ่ายสองถ้ามันบ่ายสองแล้วอ่ะไม่ว่าคุณอยู่ตรงไหนของเอเวอเรสต์คุณต้องเดินลงทันทีเพราะสภาพหลังบ่ายสองเป็นต้นไปสภาพอากาศจะแย่กว่าตอนก่อนบ่ายสองคุณอาจจะเสียชีวิตได้ต่อให้อีกยี่สิบเมตรคุณจะถึงยอดเขาแล้วเอาธงไปปักได้แล้วได้ถ่ายรูปกับยอดเขาแล้วต่อให้เป็นยี่สิบเมตรคุณก็ต้องลง ห้าสิบเมตรร้อยเมตรคุณก็ต้องเดินลงถ้าบ่ายสองคุณไม่ถึงยอดเขายังไงก็ต้องเดินลง เขาก็คิดว่ากฎเนี้ยมันน่าจะช่วยให้คนไม่เสียชีวิตถูกป่ะ จำนวนผู้เสียชีวิตน่าจะน้อยลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับปี สองพันยี่สิบสี่ ครับครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ มีคนเสียชีวิตสิบคน ก่อนกฎเนี้ยตั้งขึ้นมามีคนเสียชีวิตแปดคนแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แค่ครึ่งปีหกเดือนแรกนะมีคนเสียชีวิตสิบคน เพราะอะไรครับเขาตั้งคำถามว่าเพราะอะไรแล้วเขาก็สรุปออกมาว่าไม่มีอะไรมากครับคนส่วนใหญ่มักจะใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตมากกว่าเหตุผล อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วไม่เป็นไรหรอกอีกยี่สิบเมตรเองอีกห้าสิบเมตรเองมันจะเป็นอะไรกันนักหนาวะ ก็นี่ไงครับผมถึงอยากให้ข้อมูลคุณก่อนอย่าใช้อารมณ์ตัดสินธุรกิจนี้ไม่จำเป็นหรอกงานเดิมมันก็ดีแล้ว ผมอ่านหนังสือเล่มนึงมานะครับขอจบเป็นประโยคสุดท้ายเลยนะครับเขาบอกว่าลูกแกะเนี่ยมักจะเฝ้าระวังหมาป่าตลอดชีวิตการดำรงอยู่ของมันโดยมันไม่เคยรู้เลยว่า สิ่งที่กินมันเยอะที่สุดคือชาวนาไม่ใช่หมาป่า ชีวิตก็แบบนี้ครับ สิ่งที่เราแอนตี้ไม่ชอบมันอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลก็ได้ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการต้อนรับจากคนภาคเหนือแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับองค์กรผมครอบครัวผมขอแสดงความยินดีกับคนที่ moving up ในวันนี้ทุกคนนะ